อัปเดตข่าวบ้านหม้อ วันนี้เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที นายธีรศักดิ์พานิชวิทย์ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านหม้อ ประชุมติดตามงานหัวหน้ากองและหัวหน้างาน โดยสรุปโครงการในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ หนึ่ง เรื่องการทำแนวกันไฟ สอง เรื่องการก่อสร้างศูนย์การเรียนการศึกษานอกระบบ สาม เรื่องการซ่อมแซมผิวจราจร สี่ เรื่องการขุดลอกท่อระบายน้ำ รวมถึงชี้แจงงบประมาณที่จะดำเนินการได้ เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที จ่าเอกโยธินเอิบอิ่ม หัวหน้างานป้องกันลงพื้นที่พร้อมเจ้าหน้าที่งานป้องกัน เตรียมทำแนวป้องกันอัคคีภัยบริเวณ ซอยราชเกษมพื้นที่หมู่ที่สี่และในเวลาเดียวกันเจ้าหน้าที่ปรับภูมิทัศน์งานสิ่งแวดล้อม ลงพื้นที่ดำเนินการทำความสะอาดขุดลอกท่อระบายน้ำ เพื่อเตรียมการเข้าสู่ช่วงฤดูฝน และแก้ไขปัญหาน้ำท่วมขังบริเวณซอยเทพนิมิตรพื้นที่หมู่ที่สี่ เปิดแล้วศูนย์บริการแพทย์แผนไทยและศูนย์กายภาพบำบัดเพื่อฟื้นฟู โดยมีการบริการตรวจรักษาโรคทั่วไป โรคความดัน โรคเบาหวาน บริการด้านทันตกรรม บริการด้านการแพทย์แผนไทย ทั้งนี้ยังมีห้องฟื้นฟูกายภาพบำบัด และในส่วนของห้องออกกำลังกายเพื่อสุขภาพอยู่ในระหว่างการดำเนินการยังไม่เปิดให้บริการ และอบต.บ้านหม้อได้ดำเนินโครงการสัตว์ปลอดโรค คนปลอดภัย รณรงค์ป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อป้องกันการเกิดและควบคุมการแพร่ระบาดของโรคพิษสุนัขบ้า จึงขอประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ตำบลบ้านหม้อ สามารถนำสุนัขและแมวของท่าน มารับการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าที่งานสิ่งแวดล้อมอบต.บ้านหม้อ ในวันและเวลาราชการ แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที หรือสอบถามเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สาม สอง สี่ หนึ่ง เก้า เจ็ด สาม ห้า ต่อ หนึ่งเจ็ด แล้วพบกันใหม่ในอัปเดตข่าวบ้านหม้อ ท่านสามารถติดตามข่าวสารของเราได้ทุกช่องทางตามที่ขึ้นหน้าจอได้เลยค่ะ